คุณมีอะไรจะพูดกับท่านนายกไหมในฐานะเพื่อนก็ได้พี่ก็ได้
ก็อยากก็อยากให้ลองไต่ตรอง ให้ละเอียดให้ดีนะครับว่าตอนนี้มันมีปัญหาของประเทศมีอะไรบ้างแล้วก็ทางรัฐบาลหรือตัวนายกรัฐมนตรีเองมีทางเลือกอะไรบ้างเนาะก็เอาปฏิทินการเมืองมากางเนี่ย
อืม
มันก็จะเห็นว่า เป็นภัยกับระบบประชาธิปไตยที่ทำให้ประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นเนี่ยมันมันเสียแล้วมันมันกว่าจะเอากลับมาเนี่ยมันใช้เวลาหลายปี
อืม
ถ้าในกรณีที่อยู่ต่อเป็นแบบนี้ในกรณีที่ท่านมีทางเลือกก็อาจจะลาออกในกรณีที่ยุบสภา ในกรณีที่ต้องมีกฎหมายเข้าสภาหนักๆหรือในกรณีที่ต้องรอทางศาลรัฐธรรมนูญมันบางทีคิดทางลัดหรือว่า มีแน่นอนว่าบอกว่าดีลกันได้เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งหลายไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่นะหมายถึงว่าดีลกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็จริงๆเนี่ยพอ scenario มันมาแบบนี้เนี่ย ก็ลองดูว่า ถ้าเอาประเทศมาเป็นที่ตั้งเนี่ยมันควรที่จะตัดสินใจแบบไหนที่วุ่นวายน้อยที่สุดแล้วก็ประชาชนมีส่วนร่วมสำหรับผมรู้สึกว่าถ้ามันวุ่นวายน้อยที่สุดประชาชนมีส่วนร่วมมีรัฐบาลรักษาการชัดเจนไม่มีตัวแปรวิ่งไปวิ่งมาเหมือนอย่างถ้าลาออกหรือในกรณีที่โดนศาลแขวน
อืม อยู่ต่อ อืม
ต่างๆนานาเนี่ย จากคนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วนะ ก็รู้สึกว่าการที่ทำให้ประเทศไม่มีสุญญากาศและเผลอๆกลับมารัฐบาลมีความชอบธรรมกว่าเดิมเหมือนอย่างที่ลอเรนซ์วองทำกับสิงคโปร์ยุบสภาแล้วกลับมาคราวนี้ได้ mandate เยอะกว่าเดิมเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็อยากจะฝากชวนกันคิดนะครับว่า หนทางไหนที่จะ
อืม
ดีที่สุดกับกับประเทศเพราะว่าถ้าจะตัดสินใจก็ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่ามันมันมีจุดที่อาจจะสายเกิน สายเกินแก้ก็มีแล้วมันจะยุ่งวุ่นวายกันเป็น
อืม
ระบบที่ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่พี่ยุทธก็ได้พูดบ้างหรือว่าแนวโน้มต่างๆนานาที่ให้ อนุญาตให้ระบบตุลาการ มีอำนาจเหนืออำนาจนิติบัญญัติก็ยังมีอยู่ก็ลองลองดู การเมืองแห่งความเป็นจริงด้วยแล้วก็ดูการเมืองแห่งแห่งความเป็นประชาธิปไตยอย่าให้ระบบมันประชาชนเบื่อการเลือกตั้งประชาชนเบื่อประชาธิปไตยว่ามันไม่ได้เรื่องจนถึงตอนนั้นนะประเทศมันจะยิ่งไปไม่ได้ใหญ่เลย
อืม